สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเพลง Breed ของ Nirvana นะครับเป็นท่อน riff กีตาร์ท่อนขึ้นนะครับก็จะเล่นอยู่ใน power chord ของ F sharp minor นะครับแล้วก็มีการเบนสายนะครับคือมีการโยกสายลงของ power chord A ด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับสำหรับท่อน riff นะครับลักษณะการเล่นก็จะจับเป็น power chord นะครับ หลักๆก็จะเป็น F sharp minor นะครับ ส่วนลักษณะการจับก็จะจับทั้งคู่ห้าคู่แปดเลยนะครับ จะมีการใช้สายเปิดนะครับสายหก ดูตามแท็บประกอบด้วยนะครับ สำหรับตอนที่มา power chord A นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการโยกสายลงนะครับคือนิ้วที่เราจับสายหกสายห้าสายสี่เนี่ยจะมีการดันลงนะครับ ในขณะที่จับ power chord อยู่นะครับจะดันลงฟังดูแล้วกึ่งๆเอ้ยมันจะเพี้ยนๆหรือเปล่านะครับที่จริงมันก็จะดูเพี้ยนๆแต่ว่ามันจะทำให้เกิดสำเนียงของ riff กีตาร์เพลงนี้นะครับ พอเราเบนลงปุ๊บแล้วก็ปล่อยสายเปล่าเลยนะครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่เดิมครับ อย่างเงี้ยครับเบนลงปุ๊บแล้วก็ปล่อยสายเปล่ากลับมา F sharp minor เลย ท่อน riff ก็จะเป็นแบบนี้ครับเล่นวนเรื่อยๆเลยครับผมเดี๋ยวผมเจาะตรงมือขวานิดนึงครับมือขวาเนี่ยเล่นได้ทั้งสองแบบคือเราจะเล่นดีดลงขึ้นสลับกันก็ได้หรือเราจะดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับถ้าดีดลงอย่างเดียวจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นแบบนี้ครับดีดลงอย่างเดียวแต่ว่าถ้าดีดลงขึ้นจะเป็นแบบนี้ นะครับก็สามารถเลือกเล่นได้ครับเล่นได้สองแบบครับเป็น intro สั้นๆแต่สนุกดีครับยังไงก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับผมสวัสดีครับ